อะไรก็ตามที่คุณยึดไว้ในจิตใจ คิดไว้ในจิตใจมันจะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นคุณต้องคิดว่ามันง่าย เข้าใจไหมเนี่ย มันง่าย และเชื่อแบบนั้นเลยว่า มันง่ายมันขายดี ยอดต่อวันเยอะไหลมาเป็นน้ำเทท่า คุณต้องคิดถึงมันทุกๆวันคุณอยากให้มันเกิดอะไรขึ้นคิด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 นึกถึงมันทุกวันคิดถึงแต่สิ่งที่อยากให้มันเกิดขึ้นคุณอยากมียอดวันเท่าไหร่ อะไรที่ทำให้คุณตื่นเต้นหัวใจพองโตจะหลุดออกมา รายได้ต่อวันเท่าไหร่หลับตาแล้วนึกถึงมัน ผมนี่ยังหลับครับหลับตานึกถึงตอนขับแลมโบทุกวันเลยตอนนี้ผมยังไม่มีรถอ่ะลองหลับตาดูหลับตานึกถึงยอดยอดที่มันเด้งมาวันนี้ยอดถอนต่อวันเท่าไหร่เด้งมาวันเท่าไหร่ ลูกค้าทักมาเยอะขนาดไหนนึกถึงมัน นึกถึงมันซ้ำๆนึกถึงทุกวัน อาทิตย์ละห้าหมื่นห้าหมื่นห้าหมื่นเงินเด้งเข้าห้าหมื่น นึกทุกวันคิดถึงมันทุกวันนึกไปนึกมาเดี๋ยวมันถึงเอง เดี๋ยวจะมีวิธีการนู่นนี่นั่นมาเดี๋ยวแป๊บเดียวมันถึงต้องนึกถึงมัน นึกถึงเงินเข้านึกถึงรายได้ต่อสัปดาห์นึก